สวัสดีครับวันนี้นะครับมารีวิวนะครับรถตัดหญ้าคันนี้ลูกค้าจองไว้นะครับ อันนี้ลงใต้นะครับคันนี้เป็นยี่ห้อมาซาโอะนะครับ อ่ามาซาโอะสีสันสวยงามนะครับ ตัวนี้เก็บงานเรียบร้อยนะครับตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์นะครับแวนการ์ด V-Twin นะครับสิบหกแรง V-Twin นะครับสองสูบนะครับ ตัวนี้ก็มีถาดปรับระดับนะครับห้าระดับ นะครับ ยกลงตามนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวลงใบมีด อ่าลงให้สุดใบมีดก็จะทำงานนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นเกียร์กระต่ายกระเต่านะครับหนึ่งก็คือเต่านะครับ อ่า เอ็น ก็คือว่างอันนี้ก็คือกระต่ายนะครับโยกได้ตามนี้เลยนะครับ นะฮะส่วนก่อนสตาร์ทนะครับก็คือเหยียบเบรกนะครับ เหยียบเบรกเราต้องนั่งเบาะด้วยนะครับถ้าไม่นั่งเบาะมันจะบิดสตาร์ทไม่ได้นะครับแล้วก็ถาดใบมีดต้องเอาขึ้นให้สุดนะครับถ้าเอาขึ้นไม่สุดนะครับรถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับส่วนนี้ก็เป็นไฟหน้านะครับดึงออกมานะครับ ไฟหน้าก็จะทำงานนะครับต้องสตาร์ทรถนะครับอ่ะ อันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากน้ำมันใช้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับขึ้นไปนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับอันนี้เป็นน้ำมันไฮดรอลิกใช้ในการขับเคลื่อนนะครับเบอร์หกสิบแปดนะครับอันนี้ทำสติ๊กเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ข้างหลังหูสลักพ่วงนะครับที่ลูกค้าสั่งทำทำให้แล้วนะครับตอนนี้ก็ก๊อกน้ำมันเปิดปิดนะครับลงมาจากถังนะครับ นะฮะนี่ก็จะเป็นใต้เบาะนะครับมีสวิตช์เซ็นเซอร์นะครับ นะฮะ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้เป็น diff lock นะครับเวลารถติดหล่มดันเข้าตรงนี้นะครับก็จะทำให้ล้อหลัง diff คู่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นคันเร่งนะครับเป็นรูปกระต่ายกระเต่านะครับอันนี้เป็นโช้คเครื่องเย็นให้ดึงโช้คมาข้างหน้านะครับ แล้วก็บิดสตาร์ทเครื่องนะครับพอติดแล้วก็เอาโช้คกลับ นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นตัวควบคุมเดินหน้าถอยหลัง นะครับโดยเราใช้มือนะครับประคองไว้ตลอดนะครับ ถ้าเกิดเราเดินอย่างนี้ปุ๊บถ้าเราเหยียบเบรกด้านหน้านะครับตัวนี้ก็จะเด้งกลับมาที่ตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ ส่วนถาดด้านข้างนะครับด้านล่างนะครับสามารถเปิดได้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นใบมีดแบบปลายใบสะบัดนะครับ อ่าอันนี้เปิดได้เปิดกรณีที่หญ้าสูงนะครับ อ่า อันนี้ก็เรียบร้อยครับ ฝั่งนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับ อาจจะมีตำแหน่งให้เปิดได้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูสาธิตการตัดหญ้าตรงนี้ดูนะครับ นะครับนั่งเบาะเหยียบเบรกลงแล้วก็บิดสตาร์ทได้เลยครับ อ่าเครื่องติดแล้วนะครับ คันเร่งนะครับแล้วก็ถาดลงนะครับ แล้วก็ลงใบมีดนะครับ แล้วก็ควบคุมนะครับ อันนี้ต่ำไปนะครับไปนะครับติดดินเลยครับปรับขึ้นอีกนะครับ เรียบกริบเลยนะครับ อันนี้วิ่งไวเลยนะครับ อันนี้เกียร์สองนะครับเกียร์กระต่ายนะครับ ถ้าหญ้าไม่หนามากก็วิ่งไวได้นะครับ โอเคครับ